วันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่ได้ว่างนะ เราทำประโยชน์โลกนั่นแหละ แล้วเราของตัวเองเราพูดตรงๆเราไม่ได้สนใจกับอะไรหรอกในตัวเอง ตัวของเราเอง เราไม่ได้สนใจเป็นกับตายเห็นมันพอๆกัน ไม่เห็นมีน้ำหนักอะไรมากกว่ากันกลัวตายนี่เราก็ไม่เห็นกลัว แต่เราก็ไม่เห็นกล้ากับมันเฉยๆอยู่งั้น เกิดกับตายเป็นของคู่กันเนี่ยมันก็เท่านั้นเอง เพราะว่าอะไร เราเป็นห่วงหัวใจโลกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถึงเขาถึงว่าหลวงตาบัวนี่ดุไม่ดุยังไงกิเลสมันเพ่นพ่านเราจะตาย ไม่ตีให้ได้เหรอ ถ้าเราตีกิเลสให้ก็เอ๊ะหลวงตาบัวดุหัว มันหวงกิเลสมันอ่ะโอ้ อยู่เฉยๆมันก็มัดคอเข้าไปมัดคอเข้าไป มันมองดูมันรำคาญก็ใส่ตะเปี้ยงมือตีกิเลสออกจากคอคนผมยังหวงอีกดึงมาอีกมามัดคอของอีกมาหลวงตาบัวดุหัว ฉุกขังว่ะพักที่ว่าไง มันเป็นอย่างนั้นนะ ลำพังเจ้าของ เราพูดจริงๆเราไม่ได้ห่วงเรื่องเจ้าของพอตื่นขึ้นมานี่จะคิดเรื่องของโลก ที่จะทำประโยชน์ให้โลกสงเคราะห์โลกแบบไหนวิธีการใดอะไรใด ส่วนเจ้าของไม่เห็นยุ่งกับมัน จะเป็นจะตายก็ไม่เห็นยุ่งกับมัน พอรักษาได้ก็รักษาไปรักษาไม่ได้เหลือก็สลัดขั้วเดียวเท่านั้นมันยุ่งนักขันอันนี้ว่ามันพอ อ้าวจริงๆมันยุ่งพาอยู่พากินพาหลับพานอนพาขับพาถ่ายยุ่งไปหมด ทั้งวันมีแต่ยุ่งกับอันนี้อย่างเดียว ทิ้งพวกอะไรมันสบาย หายไม่ ว่าหายห่วงเราก็ไม่เห็นห่วงมันเนี่ย หายภาระแบกมันว่ามันถูก มันแบกภาระหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนักมันหนักอยู่สองอย่าง ข้าพุทธชนเรา หนักทั้งความยึดความถือความแบกความหามอุปาทาน ทั้งความรับผิดชอบทุกด้านทุกทางนั่น ส่วนพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านหนักก็หนักแต่ การรับผิดชอบเป็นสัญชาตญาณเป็นความรับผิดชอบของขันธ์ท่านไม่มีอุปทาน หนักก็หนัก เป็นภาระ เวลายังมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเป็นอย่างนั้น ท่านไม่หนักสองชั้นเหมือนเราพวกเรามันหนักสองชั้น ชั้นหนึ่งก็อุปทานความยึดมั่นก็หนักเนี่ย ขั้นที่สองก็ความ วิ่งเต้นขวนขวายมาเพื่อเยียวยาธาตุขันธ์นี้ก็หนัก มีสอง สำหรับท่าน พระพุทธเจ้าท่านไม่เป็นอย่างนั้นนี่ ก็พาอยู่พากินพาหลับพานอนพาขับพาถ่ายไปนี่นักอันนี้ มีเท่านั้นเจ็บไข้ปวดศีรษะก็ต้องเยียวยารักษากันไป ก็มีเท่านั้นท่าน ท่านไม่ได้ห่วงว่าตายแล้วท่านจะไปตกนรกตายแล้วท่านจะไปสวรรค์ท่านก็ไม่ห่วง ว่าตายแล้วท่านจะไปนิพพานนี่ท่านก็ไม่ได้ห่วงนิพพาน ฟังให้ดีนะ นั่นแหละผู้ท่านบริสุทธิ์ท่านเป็นอย่างนั้น ท่านไม่ได้ห่วงอะไรทั้งนั้น แต่เมตตานั้นเต็มหัวใจ ไม่มีอะไรมากยิ่งกว่าเมตตาจิตทั้งดวงนั้นเป็นเมตตาล้วนๆอ่อนนิ่มไปหมดเข้าได้ทุกเม็ดหินเม็ดทราย เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ประมาทกันบรรดาสัตว์ที่เกิดมานี้เกิดมาด้วยอำนาจของกรรมทั้งนั้นไม่ว่าคนมั่งคนมีดีเด่น มี ยศถาบรรดาศักดิ์ทิ้งคารบริวารมากน้อย ท่านไม่เอามากระทบกระเทือนกันคือไม่เอามาเหยียบย่ำทำลายกันไม่เอามาอวดกัน สิ่งนั้นเป็นของเกิดขึ้นตามบุญตามกรรม เวลาเราอยู่ในท้องเราก็มีแต่ตัวของเรา กับแม่เท่านั้นตกคลอดออกมาก็ไม่มีอะไร เสื้อผ้าก็มานุ่งห่มให้ทีหลัง แล้วต่อมา จนขวนขวายหานั่นหานี่มันก็มีมาเกิดมาเป็นของนอกกาย เวลาตายไปแล้วก็เห็นได้อะไร เงินกองเท่าภูเขานี่ก็นั่นก็คือกองเงินนี่ก็คือกองธาตุขันธ์ของเรา นี่ก็คือเราจะตายเนี่ยอันนั้นก็ไม่มาช่วย พิจารณาให้มันดี คนไม่ประมาทแล้วก็เสาะแสวงหาคุณงามความดีเพื่อเป็นสาระแก่จิตใจ ถ้าคนประมาทแล้วก็วิ่งหาตั้งแต่เงินแต่ทองแต่เข้าแต่ของแต่ความอยากร่ำอยากรวยเวลาตายแล้วกระดูกชิ้นเดียวไปว่าได้โง่หรือฉลาดคนประเภทนั้นนั่นเอาเทียบเข้าไปสิ นี่ที่ว่าหาความดีใส่ตนต้องหาอย่างนั้นเลย หาแบบกิเลสมันไม่ได้เรื่องนะ อยากหิวโหยดิ้นรนจนกระทั่งถึงวันตายยังไม่มีความอิ่มพอแล้วสุดท้ายมันก็ตายเพราะเรื่องของความตายมันไม่อยู่กับความหิวความโหยความเทเทียของเราถึงวาระมันตายตามเรื่องของมันมันก็แก่ก็เรื่อยเรื่อยเรื่อยของมันมันทำงานของมันไปเป็นอัตโนมัติท่านจึงว่าอนิจจัง แปรสภาพอยู่ตลอดเวลา ทุกขังก็บีบอยู่งั้นในธาตุในขันธ์อันนี้ อนัตตาจะถือเป็นเราเป็นของเราได้ไงไม่ว่าภายนอกภายในกายของเรา ภายนอกสมบัติเงินทองก็ของบริษัทบริวารญาติมิตรเพื่อนฝูง แต่พ่อแม่พี่น้องเรานี่เรียกว่าเป็นของนอกกายนอกกาย เวลาตายแล้วหมดติดด้วยกันหมด แต่ความดีของเรานี่ไม่หมด เวลาเอาจริงเอาจังแท้ก็คือความดีนั่นแหละจิตมันประวัติอะสิ เวลาจำเป็นจำใจมาแล้วมันก็คิดถึงเงินถึงทองเข้าของบริษัทบริวารคิดอะไรก็มีแต่สิ่งจะพังเวลานี้เรากำลังจะพังแน่เนี่ยเขายังไม่พังเราก็จะพังก่อนถ้าเรายังไม่พังเขาก็พัง แปรสภาพกันไปมาอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา นี่เราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เหมือนทองกองเท่าภูเขานี่มันก็มองอยู่เฉย อะไรอะไรก็มองอยู่เฉยมองญาติมองใครก็มองดูเฉย ให้มาช่วยเราก็ช่วยไม่ได้ เพราะตายไปแล้วยิ่งแล้วที่นี่ไม่มีใครช่วยได้เลยแม้แต่ขณะที่เจ็บหนักๆป่วยหนักๆจะไปอยู่เวลานั้น ก็ไม่มีใครช่วยได้มองกันดูตาปิ๊บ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 หลับตาปิ๊บปิ๊บท่าน เรื่องหัวใจนั้นเป็นฟืนเป็นไฟจะเป็นจะตายด้วยกันทั้งนั้นหัวอกจะแตกไม่อยากให้ตาย ผู้ตายผู้จะตายเองก็ไม่อยากตายต่างคนต่างดิ้น แต่ธรรมชาตินั้นมันก็หมุนมันไปเรื่อยๆพอถึงเวลาแล้วขาดพุทไปเลย เอาที่นี่มันจะเกาะอะไรจิตไม่มีที่เกาะเขามีแต่บาปมันก็เดือดร้อนวุ่นวายก็พอตายแล้วก็พังไปเลยพังร่างกายแล้วยังแล้วยังพังจิตเข้าไปอีก ลงนรกอเวจีไปท่าน นี่ถ้ามีคุณงามความดีเราสร้างเอาไว้ พอมันคิดประวัติโน้นคิดว่านี่ความดีแล้วก็สร้างจิตติดปั๊บเนี่ยอยู่นี่ได้ที่พึ่ง พอตายแล้วก็ดีดผึ่งเลยเนี่ย ท่านจึงให้สร้างความดี ความดีเป็นสาระของใจเป็นที่พึ่งของใจ สมบัติทั้งหลายต่างๆนั้นเป็นที่พึ่งของกายเราได้อาศัยเขาเวลายังมีชีวิตอยู่พอตายไปแล้วเขาก็หมดความหมาย แต่บุญนี้ไม่หมดบาปก็ไม่หมดเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ละบาป ให้สลัดมันออกให้ทำบุญทำกุศล สร้างบุญสร้างกุศล เวลาจะเป็นจะตายนั่นล่ะ ตอนนั้นล่ะตอนจิตมันวิ่งหาที่เกาะ เวลามันเพลิดมันเพลินมันดิ้นล้มดิ้นตายอยู่นั้นมันไม่ได้คิดหาเป็นหาตายอะไร เหมือนอย่างว่าจะอยู่ค้ำฟ้าชีวิตน่ะทั้งชีวิตก็เหมือนโลกเขาทั่วๆไปแต่ความสำคัญของใจมันหักเป็นของมันเอง จะเอาอันนั้นจะเอาอย่างนี้เอ้ยเอาอย่างนั้นเอาอันนี้ มีแต่จะเอาจะเอาจะเอาความหิวหิวเต็มทน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งทุกข์มากเพราะหิวมาก เราอย่าไปเข้าใจว่าเรามองดูคนเราอย่าไปมองดูเผินๆสิมองดูเผินๆตามเรื่องของกิเลสก็เป็นบ้าเขาแหละ เห็นเขาเพลินแล้วก็เพลินเห็นเขาอยากได้เราก็อยากได้เห็นเขาดิ้นเราก็ดิ้นเมื่อเป็นอย่างนั้นจะว่าไงเห็นเขาทุกข์เราไม่อยากทุกข์ก็ทุกข์นั่น นี่มองตามเรื่องของกิเลสมองตามเรื่องของธรรมแล้วให้รู้สภาพของมันข้างนอกก็ให้รู้ ข้างในก็ให้รู้ บุญก็ให้รู้บาปก็ให้รู้นั่นถ้าดูแบบธรรมะแล้ว สิ่งของเงินทองที่ได้มามากน้อยเอาเราแบ่งสรรปันส่วนที่คนฉลาดต้องเป็นอย่างนั้นแบบนี้จะแบ่งไว้สำหรับธาตุขันธ์สำหรับลูกเต้าหลานเหลนก็แบ่งถ้ามีอะไรแล้วก็แบ่ง เขาก็มีชีวิตเหมือนกันเขาก็มีปัญญาเหมือนกันเขาต่อไปเขาก็หากินได้แต่เรายังหากินได้นะเนี่ย ส่วนนี้เราจะแบ่งไว้สำหรับทำบุญให้ทานแล้วเอาสมบัติคือบุญ เข้าสู่ใจของเราให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นเครื่องคิดของเราในการต่อไป นั่นก็แบ่งแล้วสินั่นคนฉลาด ท่านจึงเรียกว่าแบ่งกินแบ่งทาน ภาษาโบราณเราพูดผิดเมื่อไหร่ไม่ผิด แบ่งกินก็คือเพื่อธาตุเพื่อขันธ์แบ่งใช้แบ่งสอยเพื่อธาตุเพื่อขันธ์ แบ่งทานก็คือเพื่อจิตใจโดยเฉพาะ จิตใจได้ร้อนร้อนร้อนเป็นฟืนเป็นไฟสมบัติเงินทองยังมีกองเท่าภูเขาแต่ใจไม่ได้ละความร้อนความทุกข์ความทรมาน ไปถามเศรษฐีก็ไปถามสิถ้าว่าหลวงตาบัวหาเรื่องอุตริใส่โลกใส่สงสารนะไปถามตรงตัวมหาเศรษฐีเลยนะอย่าไปถามคนต่ำๆเตี้ยๆเอาถามมหาเศรษฐีเลยถามพวกที่เรียนมามากๆแบกใบประกาศนียบัตรข้ามทวีปมานั่นแหละเอาทุกข์ไหมคนนี้ ถามเอาเศรษฐีคนนี้มหาเศรษฐีคนนี้ทุกข์ไหมสิ่งภายนอกเขาไม่ทุกข์นั่นมันก็อยู่ตามสภาพของมัน มันจะเป็นอะไรนั่นแต่หัวใจที่มันเป็นไฟอยู่ดีดดิ้นอยู่นั่นนั่นความหิวความโหยกิเลสมันอยู่ตรงนี้มันบีบอยู่ตรงนี้บีบอยู่ตรงนี้ทุกข์อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่ามหาเศรษฐีก็เถอะว่างั้นเลย ใครๆก็เหมือนกันถ้า ไม่รู้เท่าทันไม่มีเครื่อง ยับยั้งกันแล้วคือธรรมนั่นเองบุญกุศลนั่นเองเป็นเครื่องยับยั้งชั่งตวงแล้วก็พออยู่พอเป็นพอไปคนเราไม่ว่ามหาเศรษฐีไม่ว่าใครที่นี่ถ้าเมื่อมีอรรถมีธรรมแล้วเป็นสุขเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน ถ้ามันมีความดีนี่แล้วไม่มีอรรถมีธรรมเขาแทรกแล้วยังไงก็เหมือนรถไม่มีเบรกเหยียบแต่คันเร่งบึ๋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 งทางคดทางโค้งก็ไม่ต้องคดโค้งฟาดลงคลองตุ่มพอลงคลองไปแล้วรถลงคลองรถตาย รถตายเรามาแก้ได้แก้ไขได้ วันหลังขี่ได้สบายคนตายหายเงียบเลยกุศลาตามไม่ทัน เข้าใจไหมล่ะรถตายเป็นอย่างหนึ่งคนตายเป็นอย่างหนึ่ง นี่คนเราไม่ได้คิดมีแต่ความเพลิดความเพลินลืมเนื้อลืมตัว แล้วเวลาจะเป็นจะตายเข้ามาหาที่เกาะที่ก็ไม่ได้มาก็มาเปล่าๆแล้วดิ้น ตายอยู่ตั้งแต่วัน รู้จักเดียงสาภาวะมาจนกระทั่งถึงวันตายก็ไม่เห็นความทุกข์นี้เบาบางเลยแล้วเวลาตายก็ตายไปเปล่ามีแต่มือเปล่าความดีไม่ติดตัวเลยเป็นคนโง่หรือคนฉลาดพิจารณาสิ นี่แหละธรรมของจอมปราชญ์พระพุทธเจ้าว่ามีใครเสมอแหละในโลกนี้เนี่ยธรรมของจอมปราชญ์ท่านแสดงเอาไปพิจารณา ถ้าว่าหลวงตาบัวหาเรื่องอุตรินะ ถ้าเป็นอย่างที่ว่าคือถ้าแบ่งสรรปันส่วนให้รู้เวลา นั่นเป็นเวลาการงานเวลานี้เป็นเวลาทำความดี เอาส่วนนั้นเป็นส่วนที่จะใช้สอย ด้วยความจำเป็นทางธาตุทางขันธ์กิจการบ้านเรือนของเราเอาอันนี้จำเป็นที่จะต้องทำบุญให้ทานเราแยกนี่คนนี้เสมอ ตายเพราะร่างกายนี้ตายจริงร่างกายนี้ลงไปสู่ดินน้ำลมไฟใจไม่ไปเป็นอย่างนั้นใจเป็นใจออกแล้วเข้าหาร่างใหม่ ร่างนั้นต้องอาศัย สมบัติเงินทองเหมือนเราไปซื้อรถใหม่ไปปลูกบ้านใหม่บ้านนี้พังลงไปไปซื้อ ไปทำบ้านใหม่ก็ต้องมีเงินมีทองถึงจะปลูกบ้านขึ้นมาได้ถ้าเงินทองมีมากปลูกบ้านจะให้งามหรูหราขนาดไหนก็ได้ถ้าเงินทองไม่มีปลูกบ้านก็ปลูกไม่ได้ ปลูกไม่ได้ทางไมก็เป็นนอนหลบซ่อนอยู่ตามร่มไม้หนึ่งที่ข้างถนนหนทาง ถ้ามีเงินพอปลูกได้ก็ปลูกมันขึ้นอยู่กับสมบัติอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญจะไปภพใดชาติใดก็ตามภพชาติมันอยู่กับวิบากกรรม ถ้าวิบากกรรมดีก็เพราะไปเกิดในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมเสวยความสุขความสบายเขาทุกข์ขนาดไหนเราก็ไม่ทุกข์เหมือนเขาเรามีบุญนะคนมีบาปมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลา เวลา ตายไปแล้วก็ยิ่งทุกข์มากนั่นคนมีบาปคนมีบุญอยู่ในโลกนี้ ก็ไม่ได้ทุกข์มากถึงจะทุกข์ในเรื่องหน้าที่การงานอะไรแต่หัวใจก็มีการยับยั้งชั่งตวงด้วยอรรถด้วยธรรมก็ไม่ทุกข์มากพอระงับได้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะตายแล้วก็ ไม่สิ้นหวังความดีได้สร้างไว้แล้วส่วนนี้จัดไว้แล้วสำหรับหัวใจเรา คือสมบัติคือได้แก่บุญ เป็นสมบัติที่พึ่งเป็นพึ่งตายแล้วอันนี้พึ่งแท้ๆส่วนเหล่านั้นเราพึ่งได้แต่เวลายังมีชีวิตอยู่ พอตายแล้วหมดความหมายทุกสิ่งทุกอย่างขาดสะบั้นลงไปแม้ที่สุดร่างกายก็หมดความหมาย แต่บุญนี่ไม่หมด แล้วสร้างไว้แล้วนี่แหละจะเกาะอันนี้แหละ ทิ้งเหล่านั้นแล้วเกาะอันนี้ปั๊บไปเลย แสนสบาย ว่าแสนสบายหรือว่าล้านสบายก็ไม่เห็นผิดว่า แสนยังว่าแสนได้สบายได้ล้านสบายไม่ว่าไม่ได้มีเหรอ ยิ่งมันสูงกว่าแสนไม่ใช่หรือไง พากันจำมานะปฏิบัติอย่าลืมเนื้อลืมตัวนะเวลานี้โลกกำลังเป็นฟืนเป็นไฟเพราะอำนาจของกิเลสตัณหามันพัวมันพันมันมัดมันรัดโอ้ยไม่ว่าคนทุกข์คนมีคนจนคนโง่คนฉลาดเป็นไฟไปตามๆกันหมด เพราะมันมีแต่เรื่องของกิเลสนั้นไม่มีเรื่องของธรรมแทรกเลย ถ้าใครก็เห่อเป็นบ้าไปด้วยกันนั่นไม่รู้ตัวเลยนะนั่นเห็นไหมกิเลสกล่อมคนให้เห่อเป็นบ้าไปจนกระทั่งถึงวันตายไม่รู้ตัวเลยนี่เก่งไหมกิเลสไม่กิเลสไม่เก่งมันจะ มาครองโลกได้หรือมันครองโลกคือครองอะไรครองหัวใจสัตว์แต่ละดวงละดวงหัวใจแต่ละดวงเรากิเลสครองทั้งนั้นเป็นเจ้าอำนาจทั้งนั้นเป็นไม่ได้เจ้าอำนาจไม่ได้แต่พระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์เท่านั้น นั่นแหละท่านถึงสนุกดูมันที่นี่ พระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้วก็สนุกดูกิเลสมันหมุนหัวใจใครหมุนหัวใจสัตว์โลกเป็นยังไงไงมันก็เหมือนกันกับเคยหมุนหัวใจเรานั่น เมื่อฟาดมันลงแหลกแตกกระจายหมดแล้วมีอะไรเหลือแล้วสว่างจ้าดูได้หมดเลย แต่ท่านไม่ได้เป็นบ้าเหมือนพวกเราเห็นเหมือนไม่เห็นรู้เหมือนไม่รู้ แต่เวลาถึงการเวลาที่ท่านจะพูดตามอรรถตามธรรมหนักเบามากน้อย เกี่ยวกับเรื่องความรู้ความเห็นนั้นท่านก็นำออกมาให้พอเหมาะพอดีเขาพูดจะฟังได้รับประโยชน์อันไหนที่ไม่สามารถที่จะรับประโยชน์รู้เท่าไรเห็นเท่าไรท่านก็ไม่พูดเข้าใจหรือเปล่าล่ะเอาละพอเทศเท่านั้นโอ้พี่ลึก ไอ้อ้วนมาอย่างมึงเทศมึงฟังเทศเป็นเลยอ้วนเนาะเอามึงมากินน้ำอะไรอ้วน มันเคยมาอะไรอ้วนอาหาร กึกกึกว่าเลย แล้วต่อไปนี้ก็จะให้พร ต่อไปนี้ก็ให้พรมีพากันสร้างนะสร้างบุญสร้างกุศล ให้สาระเป็นสาระของใจเข้าใจนะแบ่งสรรปันส่วนเข้าใจแล้วนะอย่าไปลืมเนื้อลืมตัวนะ เชื่อกิเลสเชื่อมานานแล้วพาคนจมมามากต่อมากนานแสนนานแล้วเชื่อธรรมพระพุทธเจ้าเถิดถ้าท่านเลยรับความสุขได้แน่ๆไม่สงสัยพระพุทธเจ้าไม่เคยมาโกหกโลกเลย ใครจะไปจับมันอ้วนไปภาษามัน นู่นไปแล้วนี่ มันกินน้ำแล้วมันก็ไป นาน มันเป็นอิสระหมาวันนี้ไม่เคยมีใครแตะใครตีมันละ มันอยู่สบายนอกจากมันกัดกันถ้ากัดกันจับมาหวดเลยหลงทิศไปเลยนะถ้าว่าตีก็ตีแบบนั้นน่ะ จะว่าโมโหหรือไม่โมโหก็ไม่รู้ตัวไหนผิดจับลากมาก็ไม่เลียวหวดเปิดเลย เพราะนั้นกัดกันไม่ได้เพราะจะกันต้องวิ่งอย่างนี้เลยมันกลัวเราตี คำรามด้วยกันกันไม่ได้เลย ฮั่นตั้งแต่หมายังสอนได้ว่าทำไมสอนคนมันสอนไม่ได้ไม่งั้นก็คนก็โง่กว่าหมาแล้วสิ เฮ้อเอามันถึงเหตุถึงผลจะเอาจริงหรือไม่จริงข้าที่ หมามันยังสอนได้ว่าแล้วคนยังสอนไม่ได้แล้วแสดงว่าสู้หมาไม่ได้มา ไปตัดหางเขาไปขอหางเขามาตัดใส่ก้นเราเสียเรามีหางซะแล้วแต่ระวังก็ดีแล้วเขาจะกัดทีเดียวหลงทิศไปนะอย่าว่าให้บอกหางเขาก็สงวนเขาเขารักของเขาเหมือนกันนะ อย่าไปยุ่งเขาเข้าใจนี่เป็นการที่สองอย่าว่าให้บอก เราจะให้พร งั้นแล้วมาหาหลวงตาบัวใครว่าหลวงตาบัวดูเลยดูฟังเอานะฟังให้ถึงเหตุถึงผลนะ เราดูใครก็ดีตามพูดหนักเบามากน้อยก็ตามเราไม่ได้เอากิเลสออกมาตีตลาดพูดนะเราไม่ได้ไปกราบกิเลสซะก่อนหรือมาพูดกับคนมาสอนคนนะผู้ฟังก็จะกราบกิเลสซะก่อนแล้วค่อยมาฟังให้กราบธรรมซะก่อนแล้วค่อยมาฟังนี่กราบธรรมซะก่อนค่อยมาเทศมันถึงได้เทศเต็มเม็ดเต็มหน่วยผู้ฟังฟังเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันถึงได้อ่านได้ทำได้สาระเข้าสู่ใจเจ้าของเข้าใจไหมป่าล่ะนี่เป็นการที่สาจะว่าบอก ทีนี้จะให้พร
ประการที่สี่
กันที่สี่ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลังเอาละที่นี่จบแล้ว เป็นสี่กันแล้วไม่ใช่เหรอ วันนี้สี่กัน หนังสือเนี่ยมาแจกทานล้วนๆท่านผู้ใดยังไม่เคยได้รับก็รับไปได้เลย
หนังสืออย่างไร
หลวงตาครับผมกราบลาหลวงตา
อะไร
ที่หนูซาบซึ้งพระอาจารย์มากที่สุดคือพระอาจารย์ยกกิเลสออกมาเป็นตัวให้เห็นครูบาอาจารย์ไม่เคยพูดคือเหมือนกับกิเลสเป็นนามธรรมแต่พระอาจารย์พูดมาเหมือนเป็นบุคลาธิฐานมาเป็นตัวคนมันทำให้เห็นชัดดีมัน
ก็นั่นก็
จะเล่นงานเราหรือบางทีเรายังชกต่อยไม่เป็นก็ยังรู้จักตัว ยังพอเห็นหน้า มันเป็นนามธรรมแล้วมันลื่นหายไปเลยพอมันเป็นตัวนี่รู้สึกพอจะเห็นเงา
เนี่ยท่านจึงทำก็มีนี่ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
เป็นธรรมาธิฐานพวกเราธิฐานยกข้อเปรียบเทียบเลย ยกบุคคลเป็นที่ตั้งหรือยกสัตว์หรืออะไรขึ้นเป็นที่ตั้งเรียกว่าเป็นบุคลาธิฐาน มีบุคคลหรือมีสัตว์อะไรเป็นที่ตั้งมีวัตถุนั้นเป็นที่ตั้งถ้าสมาธิฐานก็ว่าเป็นนามธรรมไป ว่าท่านแสดงไว้สองอย่าง
พอเป็นตัวกิเลสแล้วมันเห็นชัด มันเห็นชัดเป็นนามธรรม
3:20ก็ตั้งอันนี้ก็ดีแล้ว บัวตุงหลวงก็ดีแล้วเหมาะแล้ว
เขาบอกว่าเขาเป็นเพียงแต่มันแวบเวลาที่เขานั่งภาวนาอยู่เจ้าค่ะบอกว่าอย่างนั้นก็สุดแท้แต่ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ว่าบัวตุงหลวงเหรอ บัวตุงหลวง
อันนี้เป็นเพียงให้ทราบว่ามันแวบขึ้นมาในหัวเขาเจ้าค่ะถ้าท่านอาจารย์เห็นว่าอย่างอื่นเหมาะสม
ออก มาเป็นบัวตุงหลวงเหรอ มันก็เหมาะแล้วนี่ผู้อ่านนี่มันก็เหมาะเหมือนกันนี่
เดี๋ยวเจ้าค่ะ
อ่านก็อ่านบัวตุงหลวงนี่เนี่ย
ว่าดอยตุง
ดอยตุงหลวง
ใกล้ดอยตุง
ดอยตุงหลวง
สวายคือ
เป็น
เราเรื่องการรับ ไม่รับไม่ง่ายแต่ว่าผู้ที่จะไปอยู่นี่มันลำบากนะเขาบอก
นี่มีน้ำตกเลยเจ้าค่ะมีน้ำตกข้างหลังเขาเขายังไม่ได้กราบเรียนท่านอาจารย์
ไม่กล้ากราบเรียน
ไม่กล้ากราบเรียนเดี๋ยวจะว่ามันสวยเกินไป
หนูบอกเธอว่า ท่านอาจารย์เรียกพวกน้ำตกว่าเป็นอ่างไม้เป็นกัน
แล้วมันเป็นไงมันใกล้ความจริงไหมอ่ะฮะ
พอมีน้ำตกประเดี๋ยวก็มีคนไปเที่ยว
ก็ง่ายง่าย
จากภูลังกา
อันนี้เขาบอกเขาจะหาทางปิดหมดเลยจะหมายจะซื้อที่ที่มันจะทางที่จะเข้า เป็นป่า
น้ำตกมันอยู่นอกบริเวณวัดอยู่
มันอยู่ข้างหลังวัด
ข้างหลังนั่นแหละมันอยู่ในบริเวณวัดหรือนอกบริเวณวัด
เย็นไม่นอกจะนอกบริเวณวัดจะ
รู้สึกจะนอกบริเวณวัดมีทางออกไปต่างหากนะคะ
มีทางออกไป
อ๋อ
มีทางแยกไปต่างหาก
ทางนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเราก็ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ถ้าอยู่ในบริเวณวัดเราก็รับผิดชอบได้ติดปุ๊บมันก็ได้ใช่ไหมชื่อของเราถ้าเป็นชื่อของสาธารณะหรือชื่อของคนอื่นเราก็ไปยุ่งไม่ได้
เขาพยายามจะซื้อต่อไป พยายามจะซื้อต่อไปให้มากที่สุดจะมากได้ เมื่อตอนก่อนนี้เขาคิดว่าจะเป็นเพียงที่พักร้อนของพวกในครอบครัวเท่านั้นเป็นรีสอร์ทแต่เจ้าค่ะแต่นี่มันบอกว่า
เอาไปหนังสือ เอาได้ไป อันนี้ก็แค่ฟังมากดีนะวันนี้ตั้งใจเทศน์ฟังหน่อย ธรรมดาไม่ค่อยเทศอะไรนักอ่ะ วันนี้ตั้งใจเทศ แต่ผู้ฟังก็ตั้งใจฟังไม่ได้ตั้งใจเราไปทราบด้วยมันต้องมีหมัดยับอีกด้วย ว่าที่เราได้หรือต้องมีหมัดยับ แต่ปัญหาแก้กันไป นี่ก็เป็นอย่างนั้น มาละนี่ไปนะ เมื่อกับ วันนี้วันที่ 6นะ วันนี้วันที่6เอามาเก็บของไว้